กลับมาเจอกันทุกวันศุกร์นะคะกับตาตอนยอไลฟ์นั่นเองนะคะวันนี้ก็แบบว่าเมื่อคืนนะฝนตกหนักมากมากๆเลยนะคะฟ้าร้องฮึมๆนะคะก็ถ้าใครอยู่กทมใช่ไหมต้นไม้ก็ล้มอะไรเสาไฟอะไรก็แบบว่าอันตรายมากเลยนะคะช่วงนี้ก็แบบว่าบางคนก็ไม่สบายนี่ฉันตั้งแต่หลังคอนเสิร์ตดิฉันยังเจ็บคออยู่เลยนะ
ตรงๆเลยไหมพี่
ฮะ
เมื่อคืนผมนอนไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> ฉันตื่นมาตอน
เออผมนอนไม่รู้เรื่องเลยเมื่อคืนอืม
หมาเห่านะคะตื่นมาตอนหมาเห่านะคะอ่ะลืมเปิดไฟตรงนี้แป๊บนึง อ่ะ นั่นแหละ มันก็แบบว่า ร่างกายมันเลยต้องการอะไรที่มันอยากกินนะคะวันนี้เมนูที่อยากกินจริงๆอ่ะ ปกติรายการของดิฉันเนี่ยบางทีก็แบบอาหารที่มันหรูหราบ้างอะไรบ้างนะคะสลับกันไปแต่วันนี้มันอยากกินจริงๆค่ะอยากกินมาม่าต้มยำใส่ปลากระป๋องแล้วก็นี่ใส่หอยลาย
ฝนตกไหม
ตอนนี้ไม่ตกค่ะตอนนี้ไม่ตกนะคะวันนี้เรา เลยจะมาทำเมนูที่อยากกินนะคะอยากกินก็ต้องได้กินนะคะช่วงนี้นะคะฉันเจ็บคอตั้งแต่หลังคอนเสิร์ตนะแล้วมันก็ยังไม่หายด้วยความที่แบบว่า อ่ามันเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมคะแล้วก็แบบไปเชียงใหม่นะกินอาหารทั้งทอดทั้งมันทั้งหวาน everything ทุกสิ่งอย่างเลยนะคะมันก็แบบว่า มันก็เจ็บคอนะคะ
อืม
แล้วก็กลับมากรุงเทพก็ขนมเยอะอีกนะคะก็ ก็เลยพยายามอยากหาอะไรที่มันร้อนๆกินแล้วก็แซ่บๆมาเดี๋ยวเรามาทำกันช่วงนี้ก็ระหว่างนี้นะคะเราก็ <coughs> รอนะคะรอน้ำต้มเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาม่าใส่ลงไปนะคะใครอยากกินนี่รีบไปต้มมาม่าพร้อมกันกับอีชั้นเลยนะคะแต่อีชั้นอ่ะ มันอยากกินเมนูนี้นะคะตั้งแต่หลายวันแล้วเนี่ยอยากกินมาม่าใส่เนี่ยปลากระป๋องปุ้มปุ้ยเนี่ยเมื่อก่อนนะดิฉันดิฉันซื้อมาถูกป่าวะเนี่ย
อืม จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันมี
หอยลายปุ้มปุ้ยถูกแล้ว
ใช่มันมีอีกยี่ห้อหนึ่งอะที่เป็นหอยลายผัดชาพี่
อะไร ก็ไม่ต้องผัดฉาก็ได้เนี่ยฉันกินมาตั้งแต่ สมัยละอ่อนนะ
อืม
อยู่หอนะก็ต้องต้มมาม่าใส่ ถือว่ามีตังนะกินกินมาม่าใส่หอยลายปุ้มปุ้ยเนี่ย
อืม
นะคะ
ละอ่อนนี่คือภาษาเหนือป่ะครับ
อืม
ใช่ไหม
ก็ภาษาเหนือแต่ว่ามันก็เป็นสำนวนที่เขาพูดกันได้ละอ่อนแบบ สมัยเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะมาแล้ว
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะหมาฟุดฟันละอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะเราก็เลยอยาก ทำอะไรที่มันร้อนๆแซ่บๆกินกันนะคะนี่มันต้องต้มมาม่าแซ่บๆเลยนะคะ น้องฟิล์ม
นะ
น้องสำรวจอะไรก็ไม่รู้
มันคิดว่าของเล่นมันอยู่ตรงนั้นป่ะพี่ปันปัน
จริงๆไม่ได้อยู่ตรงนั้นลูกอ่ะน้ำเดือด
ปันปันมานี่เร็ว
น้ำเดือดแล้วนะคะเดือดอีกนิดนึง ไม่รู้ว่าน้ำจะเยอะไปไหม คิดว่าไม่เยอะหรอกเพราะเราต้มสองห่อนะคะอ่า
อืม โอ้
ต้มไป
อ่า
แบบไม่ต้องจับเวลา
รอบนี้รอบนี้ไลนิ่งแน่นอนนะฮะเริ่มชินแล้วเริ่มใช้บ่อยแล้ว
ฮะ คราวที่แล้วนี่ยกเยกเหมือนนั่งอยู่บนเรือ
<laughs> ไลฟ์ที่ ไลฟ์ที่แล้วเพิ่งมันมันยังไม่ชินนะฮะใช้ครั้งที่สาม
อ่าแล้วก็ต้มนี่ตอนไปเชียงใหม่นะคะไปกินร้านนี้เลยมาม่าฟ้าธานีแกรู้จักไหม
อืม อืม ไม่รู้จัก
เป็นร้านที่แบบเก่าแก่เลยแต่ฉันก็ไม่รู้จักเหมือนกันเพิ่งจะมารู้จักตอนนี้แหละปีนี้แหละก็คือเขาอะขายต้มมาม่านะคะอย่างเดียวเลยแก
อืม
เออแล้วแต่ว่าเขาอะใช้น้ำซุปกระดูกหมู ในการต้มนี่ฉันยังคิดว่าน้ำมันจะเยอะไปไหมวะเนี่ย
อืม ไม่เยอะหรอกพี่ เดี๋ยวตอนพี่ใส่เครื่องพี่ตักใส่จานแล้วไว้ใส่เครื่องก็ได้
น่าจะพออยู่นะ
อืม
เออเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ปลากระป๋องทีหลังนะ
อันนี้คือพี่ติ๊กสอนเมนูทำเวลาฝนตกหนักใช่ไหมฮะ เขาบอกพายุเข้านี่ใช่ไหม
<laughs> ตกไม่หนักก็กินได้
อืม
ถ้ามันอยากกินใช่ไหม เนี่ย อากาศแบบนี้นะคะต้องกินมาม่าต้มเลยนะคะ
เห็นเขาบอกให้รอลุ้นวันที่เก้าอะครับ
ดิฉันกำลังคิด
ว่าน้ำจะ ว่าน้ำจะรอระบายถึงกรุงเทพไหม
แต่ฉันคิดว่านะ
อืม
เราอะค่อยมาใส่เครื่องปรุงในนี้ดีกว่าเพราะว่ากลัวว่าแบบ
ใช่ฮะ
กลัว เอ่อ เขาเรียกกลัวอะไร กลัวน้ำมันจะเยอะไป
อืม
แล้วร้านมาม่าฟ้าธานีนะเขาต้มเส้นออกมาแบบพอดีมากเลยแก แล้วเขาก็จะมีพริกนะที่แบบว่า
อืม
เป็นสูตรพิเศษของเขาอะแก
อืมอืม
คือถ้าสั่งเผ็ดธรรมดานี่กินไม่ได้เลย
จริงเหรอ
เออต้องสั่งแบบอนุบาลคือไม่ใส่พริกแล้วก็ค่อยมาเติมเอง อย่างนั้นเลย ต้องไปกินสักครั้งถ้าแกไปเชียงใหม่เงี้ย
ครับ
อ่าแกต้องไปกินมาม่าฟ้าธานีนะคะ แล้วเขาต้มเส้นออกมาแบบ ได้แบบเป๊ะมากอะไม่อืดแล้วก็ไม่แข็งอะเออไม่รู้ต้มยังไง
พี่ไม่ลองถามเขาหรอครับว่าต้มกี่นาที
ฉันก็แอบไปดูเขาเหมือนกันแต่ว่าเขาไลฟ์อยู่ไงแล้วฉันก็แบบ
อืม
เขามีคิวเยอะไงแกฉันรอคิวฉันก็เหนื่อยแล้ว
อ๋อ
ฉันก็เลยไม่ได้ไม่ได้จับเวลาตอนเขาแบบเอาเส้นลงอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะ
ผมว่าน่าจะพอแล้วมั้งพี่
น่าจะพอแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเส้นมาม่ามันอืด
ใช่ไหมเส้นมาม่ามันอืดนะคะเดี๋ยวฉันชิมเส้นนิดหนึ่งนะคะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวฉันจะเอาปลากระป๋องใส่ลงไปนะคะ
วันนี้เมนูง่ายๆนะฮะทุกคนเพราะว่าพี่ติ๊กค่อนข้างเหนื่อย
เพราะอีฉันเหนื่อยค่ะ เหนื่อยค่ะอีฉันเหนื่อยแบบจนปวดหัวเลยนะคะเพราะว่าอีฉัน มีเรียนทุกวันศุกร์นะคะ
เลยเลยทำให้ผมกับปันปันอดกินสเต็กเนื้อไปเลยนะฮะวันนี้
จริงๆเราจะทำสเต็ก
<laughs>
อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ปลากระป๋องนะคะ เอาอันนี้แล้วกัน ปลากระป๋องลงไปนะคะเปิดไฟอีกนิดนึง วันนี้ทำแบบง่ายๆเลยนะคะ
อืม
นี่ ปลากระป๋องลงไป นี่นะเราเรา
อันนี้
แป๊บหนึ่ง อ่ะใช้มีดเขี่ยหน่อย ปลากระป๋องนะคะนี่เราต้มกินแล้วก็ กินกับเพื่อนนะล้อมวงกันเด้อ
โอ้
โอ้ มันแน่นมากเลยยี่ห้อนี้ปลากระป๋องแน่นมาก
แน่นจริงแน่นจริง
เออแน่นสุดๆเลย
แน่นจริง แบรนด์นี้เข้าได้นะฮะสปอนเข้าได้
<laughs>
เนื้อแน่นมากนะฮะเนี่ยดูดิ
เออเนื้อแน่นมาก
เออแบรนด์นี้แบรนด์นี้สปอนเข้าได้นะฮะเดี๋ยวผมแพ็คไป
อ่ะ แล้วเราใส่หอมลงไปต้มหน่อยนะคะเพิ่มความแซ่บนะคะมันก็จะคล้ายยำปลากระป๋องด้วย
อืม
นี่ เอาช้อนชิมก่อน
ชนกกูลมาแล้วค่ะ
คุณดาวคะคุณดาวมากินต้มมาม่าใส่ปลากระป๋องค่ะแล้วก็หอยลายกัน อืม
เป็นไงฮะ
อร่อยสิ
โคชูจังหน่อยไหมฮะ
ฮะ
โคชูจัง
<laughs> ไม่เข้าไม่เข้า
<laughs>
อ่ะ เดี๋ยว กำลัง อ่ะ เดี๋ยวเส้นมันจะอืดไปมากกว่านี้นะคะเดี๋ยวเรา นี่
ไวๆได้เปล่าคะ
ได้ค่ะแต่มันจะไม่มี
จากคุณศิวกรนะฮะ
มันจะไม่มีเครื่องมาม่าไงเธอ
อืม
เดี๋ยวฉันปรุง น้ำนี่ก่อน นี่นะคะ
ชีวิตเด็กหอนะฮะ
ชีวิตเด็กหอ
ใช่ฮะ ฝนตกน้ำท่วมเมนูนี้เมนูรอดชีวิตของคนไทยนะฮะทุกคน
นี่นะคะ
อืม
ใส่ พริกลงไปหน่อยนะคะเพราะฉันกลัวน้ำเยอะนะคะ นี่ อืม ว้าย อืม
ของโปรดเลยค่ะ
โปรดเลยนะคะ ชิมชิมน้ำก่อน มันไงเงี้ยแล้ว มันก็แซ่บอะสินะ
อืม แซ่บอยู่แล้วแหละพี่
มันก็แซ่บนะคะเดี๋ยวเราเอามาม่าใส่ลงไปนะคะ
ดู
เอามาม่าใส่ลงไปนะคะนี่ ปลากระป๋องด้วยนะคะแต่จริงๆอ่ะฉันตั้งแต่แรกแล้วที่ฉันว่าน้ำมันเยอะไป
อืม
มันเยอะไปจริงๆไม่งั้นปลากระป๋องมันจะต้องข้นกว่านี้นะ
อ่า
นี่
ไม่เป็นไรหรอกพี่
แล้วก็
เดี๋ยวพี่ใส่เครื่องมาม่าอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
โรยพริกลงไป นี่โรยพริกลงไปหน่อยนะคะ
อืม
คือมาม่าใส่แล้ว ก็แซ่บแล้วนะ
อืม
มันไง
โอ้โห
บีบมะนาวอีกนิดหนึ่ง
อือหือเพิ่มความแซ่บ
อืม เพิ่มความแซ่บ
อือหือ
นี่นะคะ
มันหอมเหรอ
มันหอมลูก
ใช่ไหมดูดิฮะ
เมื่อก่อนนะฉันเลี้ยงหมานะ
อืม
ตอนตอนที่แบบว่า เมื่อก่อนเป็นนักร้องที่ทำงานตอนกลางคืนตื่นบ่ายสามหมาของฉันดัมเมเชียนก็จะได้กินแค่ข้าวคลุกปลากระป๋องนะคะปันปันโชคดีมากเลยที่ฉันตอนนี้ฉันไม่ตื่นบ่ายสามแล้วฉันตื่นเก้าโมง
อืม อืม อืม
โอเคเรามาชิมกันดีกว่ามา ต้องถ่ายรูปไหม
อืม เพราะอะไรฮะ
ไม่ต้องถ่ายรูปไหมอันนี้กลัวกลัวจะอืด
อ้าวแล้ว พี่ใส่หอยปุ้มปุ้ยไปแล้วเหรอเหมือนพี่ใส่แยก
ยังไงยังยังยังอ่าใส่หอยปุ้ยด้วยนะคะ
เออ ใช่ผมก็ว่าอยู่
นี่นะคะ ต้องใส่หอยปุ้มปุ้ยด้วยนะคะ นี่ โอ้โห
โอ้โห
หอยปุ้มปุ้ยเลย นี่
อันนี้คือไทยราเมงนะฮะทุกคน
อือหือ
เดี๋ยวกลับไทยไปจะซื้อปลากระป๋องนอร์เวย์ไปฝากค่ะ
เออรสชาติมันเป็นยังไงปลากระป๋องนอร์เวย์ อันนี้กลัวมันจะอืดแล้วกันถ้าตอนฟิล์มกินอ่ะเดี๋ยวอาจจะต้องเอาน้ำออกหน่อยนะ
ผมกินไม่เยอะนะพี่
เหรอ
ใช่เพราะว่าผมค่อนข้างจะอืดอยู่
อ่ะโอเคถ่ายรูปกันไหม
โอเคแต่แป๊บหนึ่งฮะขอวางกล้องก่อน
เดี๋ยวเราย้ายตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวพี่คุยกับ เอฟ ซี ก่อนนะครับ
เอฟ ซี
ใช่ฮะคุย กับ เอฟซีก่อน
ซี ซีซีซี เดี๋ยวเราจะมา ดึงเส้นกันนะคะ
โอเคอ่ะพี่คุยกับ เอฟ ซี ก่อน
นี่ เป็นเมนูที่อยากกินจริงๆขาดอีกอย่างหนึ่งนะคือตะไคร้กับ
ผักชี
ไม่ใช่เอาผักชีฝรั่งหรือไม่ก็เขาเรียกอะไรอะ หอมด่วนอะหอมด่วนภาษาไทยเปิ้นว่าอย่างวะ หอมด่วน ใครช่วยตอบหน่อยหอมด่วนที่เขาใส่ในลาบอะแก ไม่ใช่ <laughs> ในลาบไม่มีโหระพาหอมด่วนหอมด่วน
ไม่ใช่โหระพา
เออนึกภาษาไทยไม่ออกนะคะหอมด่วน อ่ะ
อ่ะมาครับ
ไม่ใช่ผักชีผักชีก็ส่วนผักชีนี่
ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
กำลังจะจาม
สามอ่ะ
<coughs>
อ่ะเดี๋ยวอีกรูปนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เออแต่วันนี้พี่หน้าสดใสมากเลยนะ
น่าสดใสแล้วที่โคตรเหนื่อยเลยวะเนี่ย
ใช่ใช่หน้าสดใสวันนี้พี่หน้าสดใส
เรียน เรียนเรียนแบบปวดหัวมากอะอาจารย์ ยากขึ้นทุก ทุกอาทิตย์นะคะ เรามากินกันดีกว่านะคะ
แป๊บนึงพี่อย่าเพิ่งกินยังไม่ได้ถ่ายรูปชาม ขอถ่ายรูปชามก่อน เราต้องพิถีพิถันในการถ่ายรูป
มันมันก็เริ่มเละแล้วนะ
อืมไม่เป็นไรหรอกพี่ นี้ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บโอเค
ว้า
เรียบร้อยฮะ
จริงๆน้ำเนี่ยต้อง
ปลากระป๋องนอร์เวย์อร่อย
จริงจริงจริงน้ำเนี่ยต้องข้นกว่านี้นี่ฉันใส่น้ำ
อืม
เยอะไปนะคะจริงมันต้องข้นแบบด้วยน้ำปลากระป๋องนะ
ครับ
นี่
อือหือ
วันนี้เป็นเมนูที่แบบว่า ง่ายๆนะคะ
ง่ายจริงวันนี้ง่ายมากฮะทุกคนทำเป็นแน่นอน
ง่ายมาก
แทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเลย
เออแทบจะไม่ต้องปรุง แต่ฉันน่ะใส่พริกกับ หอมแดงไป
อืม
นี่ปลากระป๋องนะคะ
คุณวิทยาบอกว่าน่ากินครับ
น่ากินนะคะนี่ ปลากระป๋องด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราไปเปิดซีรีส์ดูกันนี่
อ่าปลากระป๋องปุ้มปุ้ยนะฮะสปอนได้นะฮะเอ้ยหอยหอยลายหอยลายปุ้มปุ้ย
อืม ปุยปุยก็มีปลากระป๋อง
อืม
แต่ว่าไม่มีขายในนั้น อืม
เป็นไงครับพี่
อืมจน
อร่อย
กำลังใกล้จะอืดแล้ว
อืม
<laughs> รีบกิน
ใช่เส้นมาม่าอืดเร็ว
อืม
เชื่อพี่ว่าอร่อยปันปันไม่ไปไหนเลยอยู่แต่ตรงเนี้ย <laughs>
อืม
น่าจะหอมมาก
ปลากระป๋องมันหอมนะสำหรับหมาน่ะ
อืม
อืม
โอ้โห อือหือ กินแบบ
สุกสุกที่เราเราทำเมนูอะไรวะ
อ่ามิมมิมบับ
อืม คราวที่แล้วก็เหนื่อยแต่ไม่เหนื่อยเท่าวันนี้
อืมแต่วันนี้พี่หน้าสดใสกว่านะ จริงๆ
<laughs> อ่ะเหรอ
อืม
อาจจะอยู่ที่การแต่งหน้านะคะ
<laughs>
อืม อากาศแบบนี้นะมันต้องกินมาม่านะคะแต่วันนี้ฉันว่าอันเนี้ยเส้นอืดแน่นอนแล้วล่ะแต่น้ำเนี่ย
ใช่ อืม
ยังไงนะต้มไม่เหมือนร้านฟ้าธานีเลยอะฟ้าธานีแบบต้มเส้นแบบดีมากอะ
เขาอาจจะไม่ได้ใช้เส้นยี่ห้อนี้
ใช่ก็ร้านเขาชื่อมาม่าฟ้าธานีเขาใช้แต่ยี่ห้อมาม่าอย่างเดียวเลย
เหรอ อืม อาจจะต้องไปถามวิธีเขาว่าลวกยังไง เพราะเขาต้องเผื่อแบบว่าเวลาใส่ชามแล้วแบบมันโดนความร้อนยังไงพี่
คิดว่าเขาคงลวกแบบแป๊บเดียวแกฉันต้มนานไปเห็นไหม
อืม
อืม
บอกแล้วเมนูเนี้ยพี่อย่าทำ
ฮะ
ทำแล้วมันหยุดกินไม่ได้
อ้าวหยุดกิน
<laughs> อย่าทำเมนูนี้
ไม่หรอก อยากทำให้แซ่บกว่านี้แต่น้ำมันเยอะไป
อืม
อาจจะต้องแบบ ใส่น้ำอันนี้ใส่น้ำเยอะไป
อืม
ต้องใส่น้ำน้อยๆนะคะแล้วก็ใส่เครื่อง เครื่องจริงอ่ะก็เยอะแล้วแหละ
อืม
อืม ไม่หรอกคือความเข้มข้นของมันอ่ะมันต้องอยู่ที่ น้ำปลากระป๋องได้ไงแต่ว่าน้ำปลากระป๋องมันไปอยู่ในนี้หมดแล้วไง
อืม
อืม แต่จะบอกว่ากินคนเดียวไม่อร่อยมันต้องกินหลายๆคนมันแย่งกันกิน
ใช่ มันต้องเป็นปาร์ตี้
มันจะอร่อยนะคะ
อืม
โอเควันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะคนก็กินได้หมาก็ รอกินอยู่เช่นกันนะคะมันหอมมากเลยใช่ไหมลูกอืมโอเควันนี้นะคะก็เมนู
อืม
ง่ายๆนะคะ มาม่าต้มยำใส่ปลากระป๋องแล้วก็ หอยลายกระป๋องนั่นเองนะคะเพราะว่าดิฉันอยากกินนะคะแล้วก็อากาศช่วงนี้นะมัน เดี๋ยวแดดเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะคะก็ ไม่สบายกันได้เลยต้องหาเมนูที่ ร้อนๆสดกินกันแซ่บๆกันไปนะคะใครอยากกินวิ่งไปเลยค่ะไปดูซิในครัวมีอะไรกินบ้างนะคะก็ต้ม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 กินไปจบค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาแล้วก็ติดตามกันนะคะไม่ว่าจะดูสดหรือว่าย้อนหลังนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะหรือว่าจะให้หัวใจให้ดาวก็แล้วแต่สะดวกเลยก็ขอบคุณมากนะคะ จะเจอกันใหม่ศุกร์หน้าละกันนะคะนี่เดือนนี้เป็นเดือนแห่งฮาโลวีนนะคะ
อืม
เราตั้งตารอฮาโลวีนนะคะอย่าลืมนะคะอ่าปีที่แล้วเราก็จัดแบบยิ่งใหญ่อลังการใช่ไหมคะสำหรับบ้านดิฉัน เจอกันนะคะ
ปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนเดิมไหมฮะ
นี่ตรงกับวันศุกร์เหมือนกัน
มาอ่า
อ่าตรงกับวันศุกร์เดี๋ยวเรา
รับประกันได้ฮะยิ่งใหญ่อลังการ
อ่า
มีแขกรับเชิญไหมครับ
ไม่มี
<laughs>
หรือไม่น่านะศุกร์หน้าเนี่ยฉันอาจจะไปกินร้านจุ๊บดีกว่านะคะดูฟ้าดูฝนก่อนนะคะเพราะว่าอยากไปกินร้านดนใจไก่ย่างนะคะอยากกินไก่ย่างอยากกินลาบอยากกินก้อยเขานะคะก็เดี๋ยวติดตามแล้วกันว่าวันศุกร์หน้านี้เราจะนัดกันครบไหมนะคะเออเห็นไหมเตาบอกได้นะคะ
อืม
ไปแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ศุกร์หน้านะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย กินมาม่ากันกินมาม่ากัน